โหไอ้เชี่ยบอลหน้าตึก
โอ
ออกขวาไป้มึงอะ
ย จะเจอปืนไหม
มีบอล บอลช่วยหน่อย
ลองแบบ
กระสุนหมดแล้วตำเลยตำเลยหมดแล้ว ชุบเลย กูล่อมันจนกระสุนหมดอะดีมันเก็บกระสุนกูไม่ได้เดี๋ยวเห็นปะ
เออไอ้เหี้ยมันปุ๊บเดียวสวนกูไปครึ่งตัวเลือดอะ
ธรรมดา
ยิงแรงกันจังวะ
กูต่อยมันไป8 damage อะบอล ถือว่ากูช่วยมึงแล้วนะ
เออต่อยแรง <laughs> เออช่วยละ
ดีกูไม่เป็นวันพันแมนกูต่อยให้เราร่วงอะ คุบ
ก็คงไม่มีใครเล่นกับมึงอะถ้ามึงต่อยทีเดียวตายอะ
แต่เดฟมาน่าทำรหัสแบบว่าให้กูไปหมัดทีเดียวตายได้ครั้งหนึ่งนะ
เอาไปแกล้งคนอะ ไอ้สัตว์ก็ร้องอะดิ
โหยเหี้ย
โอ้ยเหี้ย
IMI ทำไมเยอะจังวะ กูได้4อะบอกแล้วบอล
ของดี โอ้โหตึกกูเนี่ย AK ทั้งตึกเลยเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้โอ้ตึกเต็มวะ
เหลือจะเชื่อ
อืม
จำได้ว่าที่โดน ADV ไอเคียเหลือจะเชื่อนอนอยู่ในน้ำ
เออ เลยจะ
ปักหัวแตกไอ้เหี้ย
เออกูแพ้ อ้าวอ๋อที่กูชี้ให้มึงยิงกัน
แบบ เหลือจะเชื่ออารมณ์แบบกูไม่น่าอยู่ในน้ำเลย
เออ
บอกกูว่ารอดแล้วละมา
เออไอ้สัตว์อุตส่าห์มาเนียนอยู่ไม่คิดว่าจะมีใครโผล่มาฝั่งนี้
ถึงโผล่มาก็ไม่น่าจะยิงตายระยะนั้น
เออ
แต่เหลือจะเชื่อ
ถ้าไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่สไนอะนะ
แล้วมันเหลือจะเชื่อไงมัน
ร้องดิรอเหี้ยอะไรล่ะ
มีอักอยู่นะเอาวะ
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
ของแต่งกูเต็มแล้วมึงได้กล้องยัง
ยังยังยัง มีเก็บเสียงอยู่อะเหลืออันหนึ่ง
ได้แล้ว
โอเค โอเคได้กล้องแล้วกูขาดแค่ power ละ
ประวัติกูมีมาเอา
โอเค
โหตอนนี้ฟาร์มบึ้มบึ้ม12 แม็กไอสัตว์
เออของไม่อย่างเยอะ
ยิงหมดหรือเปล่ายิงหมดหรือเปล่าบอล ของเยอะที่ไรมันจะได้ยิงหรือเปล่า กูเล่นแบบ
เออของเยอะไม่ค่อยได้ยิงอ่ะ
no skill เดียว no skin เดียว
ได้ยิง ของดีมันจะ no skin ได้ไง ไอยอยู่ในวงด้วยว่ะ
แคมป์ดิลอยนี่แหละ เชฟเพียว โดดเข้ามายัง โดดเข้ามาเลย
ไม่ถึงว่ะ
อะไรบอล ถึง
เออ ไหนมึงโดดยังไง
ฝั่งตึกมึงใช่ไหม
เอามึงโดด
ได้
เอามึงโดดข้ามไปดิ
ได้ดูทำให้ดู
อ่ะ
มึงดูนะ
มึงอย่าโดดขึ้นหลังคาด้านบนดิ
มึงดูนี่ มึงดูนี่
ไอ้ก่อเหล็กเกิดด้านล่างวะ กูคุมละ
เอาไหนกูจะลงมาปล้นเนี่ย
เอ้า กูก็อุตส่าห์ขึ้นมา
อะไร
ไปไปไป
หายิงคนมาเอาไฟเราเก็บไว้ก่อนไหม
มามามา
กูให้มึงสองอันเลย ให้ใบกูหลายกระบอกละนี่ก่อนเลยกูเสกมาแล้วบอล
เยี่ยมไป เฉยเฉย
เหลือจะเชื่อ
เฮ้ยโนนเหนียวว่ะ เฮ้ยวงกลับหลังว่ะ
แปลก แปลกๆนะเนี่ยบอล
เออไอ้เหี้ยนี้คมจังวะ อยู่ในโดมนะ ใช่ไหม
ถอยดีมั้ย วัดไกลๆทีไรแพ้ตลอดเลยนะ
เออไม่ไหวว่ะมันเบอร์อะ
ไปดีกว่าถอยกลับบ้าน
แต่วงมันย้อนกลับอ่ะเออ
ไปไต่บนเขาเลยไปเล่นบนเขายอดเขา
อืม
ขึ้นเขาดีกว่าร้อน
ดี
กูแทบไม่เห็นใครแบบ มาสองคนเหมือนทีมเราเลยนะ
เอ้าว่ามันอยู่ มันตี้เยอะสุดสี่คนละมึงจะเล่นสองคนทำไม
เราไม่มีเพื่อนโค้งไงบอลเราต้องเข้าใจเว้ย
โอ้ยเฮียมีแค่นี้ละ
เดินฝั่งนี้ปลอดภัย ถ้ามึงยังจะโดนดักก็คือยอม
ถ้ามึงจะมาดักฝั่งนี้กูก็ไม่รู้จะพูดยังไงละ
ปืนอะไรอ่ะ
เอลเอส
เฮ้ย ปืนเขียวในตำนาน
เอลเอสเนี่ย ที่มีปัญหาอยู่รอบก่อนที่ยิงแม่งไม่โดนอะ
ลูกมันเอียงซ้ายเอียงขวา
เออใช่รูปมันแปลกๆอ่ะ เวลายิงเป็นชุดอ่ะจะแปลกๆเว้ย เฮ้ยเอฟเฟกต์ว่ะอยู่ด้านบนแล้วมีเสียงลมด้วย เอ้า แล้วไหลตายว่ะไอ้เหี้ย
เช็คหน้าเราก่อน
ไอตัวเวอร์แล้วไหลตายว่ะ
อ๋อมีด้านล่าง
อืม
นอนบอลสูตรเดิมนอน
รอรออะ เออวงมันก็ยังไปได้นะ เอ้ยเราไปได้ทั้งขวาทั้งซ้ายเลยนี่หว่าถ้าวงบีบอะ
ไปไหนดีวงไปไหน
ต้องรอดูวงอะเราไปได้ทั้งขวาทั้งซ้ายก็จะได้อยู่แหละ
เหมือนมันมีบิ๊กไบค์เกียร์ออโต้ออกมาแล้วด้วย ไม่มีคลัตช์ แต่ว่าสามารถคืนเกียร์ด้วยนิ้วมือ
อ๋อ
ตรงแฮนด์แล้วก็เปลี่ยนเป็นโหมดออโต้ได้
พ่อทำเหมือนแลมโบไงที่เปลี่ยนเกียร์ตรงมือ
ได้ เนี่ย
อืม
แต่ราคา500,000 กว่าซื้อรถยนต์ได้คันหนึ่งเลยอะ
เอาตังค์ไปซื้อรถยนต์เถอะ
นั่นน่ะสินะ
กูว่าหลังเรามาว่ะบอลกลับไปดู
แต่ตัวนั้นอะมันตายนะไอ้ตัวที่ยิงเวอร์เวอร์เรื่องไหลตายเอ้ยอยู่เขานี้เขานี้ เขาฝั่งตรงข้าม
ตรงข้ามเรา
อืม ไม่ใช่เขาเรา อย่างน้อยตัวที่ยิงเวอร์เวอร์เมื่อกี้อะ
มันจะตัด มาขึ้นเขาเราบอล
โอเคกูมาละ
เรา
มีหลังด้วยนะ
มันจะ มันกำลังมา รออย่างเงี้ยแหละรออย่างเงี้ยแหละ เดี๋ยวต้องขึ้นมา
โอเค
มันกำลังมานี่ รอมันเห็นแล้วบอล
โอเค ตัวไกลเห็น
ตัวยิงมาทางซ้ายยิงมาด้านล่าง
อ่าตัวไกลยิงมา
บอลอ้อมขวาหน่อย อยู่ในเนินขวาเดี๋ยวกูอยู่กูบีบซ้ายได้ เชี่ยกูกระโดดนิดเดียวมึงยิงกูโดนอ่ะ
ตัวเพราะไกลๆระวังนะ มันขึ้นแล้วเหรอ
ไม่ตัวไกล
โอเค
มีตัวไกลเข้ามาอีก
อืมน่ะตัวไกลมันเข้ามาอยู่
มึงดูตัวใกล้เลยจะขึ้นอ่ะ
โอเค
จะขึ้นกำลังจะขึ้น สองตัว
อืมดูอยู่
กำลังละจะขึ้นหน้าจะขึ้นหน้ากูละ ทางขวามึง
เฮ้ย ตัวไกลแปลกๆว่ะ
ไม่แปลกเลยคอ
ระวังนะ
ระวังนะกระสุน ดีดเข้าหัวดีมากมันเข้าขวามึงบอล
เออกู
เข้าขวามึง
ก็โผล่เด้งขึ้นหัวมาเหมือนกัน ยังไม่มันยังไม่กล้าวิ่งอ่ะเพราะตรงด้านหน้ามันโล่งอ่ะ รอไปรอไปรอตัวหลังโดนวงก่อนโอเคโอเค
แตกละแตกละแตกหนึ่งละแตกไปหนึ่งละ รอดูตัวหน้ามันจะชาร์จ
อ่า
งงแดกดีสัตว์
มันโล่งอ่ะมันไม่กล้าเปิดอยู่
เดี๋ยวกูดูซ้ายก่อนมีตัวเนียนปะวะ ปล่อยเลยบอลยังไงมันก็โดนเคาะฝั่งนะไม่รีชาร์จอะ
อืม กูไม่ช้าอยู่แล้ว
ไอ้ตรงนั้นมีปะ มันจะชุบปะ
ไอ้ ตรงนั้นไม่ตรงนั้นเหมือนจะมีตัวเดียวนะเว้ย
อุ้ยสไนว่ะบอลทำทรงว่ะ ระวังบอลระวัง
เออเออโดนหัวไปอยู่ เอ้ยมันเปิดสไนเดี๋ยวมันหลังมันก็โดนเคาะอ่ะถ้ามัน
เออรอเราได้เปรียบเราได้เปรียบวงมันไปทางเรา
ไม่ชาร์จอ่ะ โอเค
เดี๋ยวกูดูซ้ายก่อน
ในด้านล่างไอ้ตรงด้านล่างเรามีถูกปะ
บอลมันชุบบอลตรงข้าม
อ่า โหยังไม่ได้มึงระวังสไนนะ
ฮะ บอลถอยเลยบอลถอยเลยปล่อยแม่งปล่อยแม่งปล่อยแม่ง
ถอยถอยมา ถอยมาถอยมาถอยมารอ
บอลต้องถอยแล้วเดี๋ยวเราดักทางขวา
เออเดี๋ยวไปดักฝั่งนู้น
บอลชาร์จหน้าเลยเหรอมั้งมา
เฮ้ยหน้าจอกูดับว่ะ
อยู่หน้าเรา ชิบหายแล้ว
ไอ้ทูแป๊บนึงหน้าจอกูดับ กูตายปะ
ไม่ตายไม่ตาย
เอ้าหน้าจอกูค้างอ่ะ
โอ้ยบอลหลุดไปแล้วมึงอะ ตะโปกชิบหายเลย
เกมกูค้างไอ้สัส
โอ้ยบอลจบละ
เกมกูค้างไปแล้วเนี่ย
บอลเอ้ยเทพเทนโดเอ้ย
เฮ้ย
ตายแล้วมึงอะ
เอ้าทำไมเกมไอ้นั้นกูค้างอันเดียวอ่ะแต่แอปอื่นกูยังเปิดเล่นปกติไอ้สัส
เกมใหม่
ถ้าเกมมันกากอะมันไม่ได้อัปเดตเลยไง อยู่ๆหน้าจอเกมกูก็ค้างแล้วก็ดับแล้วก็เด้งขึ้นมาใหม่แล้วตัวกูก็ไม่ขยับมีแค่เสียงในเกมขยับ
กูต้องไปลุ้นเอาที่3ว่ะ 1-4 ไอ้เหี้ย
เออไปลุ้น
ถ้า 1-1 นี่ไหวหมดเลยนะ ไม่
ถ้าหนึ่งหนึ่งก็สู้ได้ใช่
ได้เท่าไหร่
อ้าวแต่กูงงเกมเมื่อกี้อะไอ้เหี้ยแล้วทำไมเกมมันค้างไปเลยแล้วก็หน้าจอดับแล้วก็เด้งขึ้นมาใหม่วะ อืมลุ้นไปเลยแล้วกันไอ้เหี้ย
กูรอดู เฮ้ยเหมือนจะได้1 2 3นะจะได้อยู่ รอลุ้นอยู่
ป่วยเกม เอ้ย
ยากูเกลี้ยงอีกไอ้สัตว์
อืม
ได้ที่สองแน่ๆเลยบอลกูดูจากทรงละ
เอาไปเถอะไม่เป็นไร โอ้เซ็งว่ะเกม ไม่หน่วงเหี้ยอะไรอยู่ก็จอกลัวค้างไปเลย มีแต่เสียงวิ่งออกมา เนี่ยจอกูค้างอยู่ภาพเนี้ยแล้วก็ไม่วิ่งไปไหนเลย แล้วก็มีแต่เสียงกูยิงกับมันอ่ะ
เฮ้ยกูไม่มียาบอลเอ้ยมันกูได้เปรียบละ
อืมเสียดายว่ะ
เสียดายจริงที่กูไม่มียานะกูตบที่นี่ได้เลยใกล้ๆกูเนี่ย
อืม ทำใจยากว่ะ
กูไม่มียาบอลเซ็งว่ะ สัตว์เอ้ยบอลกูไม่มียาบอลเอ้ยเฮีย
จบแล้วทำมึงจะทำไงได้มึงเห็นกูค้างมีแต่เสียงวิ่งมาให้ทำไงวะไอ้เหี้ยอยู่จอก็ดับ
กูไม่มียา กูไม่มียาเฮีย แม่งถ้าแม่งมียาแม่งตายแล้วไอ้ตัวเฮียเนี่ยกูได้ที่สองเนี่ยมันหมดละเออ
เออ